สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Wrap Up ประจำเดือนมกราคมนะครับประจำปี 2025 นะครับเดือนแรกแล้วนะฮะก็อ่านจบไปทั้งหมด 12 เล่มนะครับตามนี่เลยด้านหลังที่ทุกคนเห็นตรงนี้นะครับนี่คือหนังสือที่อ่านจบในเดือนนี้นะครับก็ มาเริ่มกันเลยนะครับว่า เป็นอย่างไรจะได้บ้างนะครับของเดือนมกราคมนะครับก่อนอื่นเลยนะครับทุกคนก็แจ้งให้ทราบนะครับผมจะหันหน้ามองทางนี้ นะครับทางนี้ เนี่ยตาอยู่อย่างนี้บ่อยหน่อยนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันคือมอนิเตอร์นะครับผมต้องดูตัวเองว่าผมถ่ายอะไรไปบ้างนะครับอาจจะ production ไม่ใหญ่ไม่ได้มีจอข้างๆตรงนี้นะฮะก็เลยใช้จอคอมตัวเองก็เลยแบบ มองอย่างนี้บ่อยที่นี่นะครับเพื่อดูว่าอย่างน้อยหัวไม่หลุดเฟรมนะครับทุกคนยังเห็นทุกอย่างรอบตัวเดี๋ยวผมอยากเห็นอยู่นะครับก็จะมองบ่อยนิดนึงนะครับทุกคน มา ไม่พูดชนะเพลงนะครับทุกคนเริ่มที่เล่มแรกนะครับกับ Miss Universe นะครับของโจบังโก้นะครับจากแซลมอนนะฮะเล่มนี้ก็เปิดมาเล่มแรกนะครับเป็นหนังสือ Safe Zone ของ Ameknow นะฮะคือเผื่อใครไม่รู้นะครับผมเนี่ยจริงๆแล้วทุกคนอาจจะรู้จักผมจากการอ่านวรรณกรรมเป็นส่วนใหญ่เนาะแต่จริงๆแล้วเนี่ยหนังสือเริ่มต้นที่ผมอ่านนะครับอยู่ที่บน shelf อาจจะไม่เห็นในกล้องนี้นะครับแต่ว่ามันคือหนังสือตำนานนะครับทุกคนจริงๆแล้วผมชอบอ่านตำนานมากนะครับถึงแม้จะจำอะไรไม่ได้เลยก็ตามอะไรเลยจำอะไรไม่ได้เลยนะครับแต่ก็ชอบอ่านอยู่ดีนะครับเพราะว่ามันเป็นหนังสือ safe zone สำหรับผมมากเลยมันอ่านเพลินอ่านสนุกมันเข้ามือมันเข้าปากอะมันจังหวะจะโคนดีหมดเลยแล้วพอมาเจอเล่มนี้เนี่ยด้วยความบางเท่านี้นะครับแล้วก็สำนวนไทยมากๆสำนวนทันสมัยด้วยเล่มนี้เป็นอีกหนึ่งเล่มที่ผมแนะนำเลยคอมเมนต์มากเพราะว่ามันอ่านง่ายสนุกมากนะครับเล่มนี้ผมให้เป็นหนังสือที่เหมาะกับการอ่านก่อนนอนมากนะครับมันคือไม่เร้าหรือจบในเล่มจบในบทจบในส่วนของมันแล้วแบบไม่ต้องเล่าหรือไม่ต้องคิดต่อเพราะว่ามีอะไรคิดต่ออะไรอย่างเงี้ยคือมันได้มากทุกคนแบบถึงแม้เนื้อหาข้างในอ่ะเกินครึ่งผมจะรู้อยู่แล้วก็ตามแต่แม่งก็สนุกอยู่ดีสำหรับผมนะคือเป็นแบบ7ตำนาน7เรื่องเล่าปรำปรานในนิทานในอดีตอะไรเงี้ยเอามาเล่าอีกรอบนึงนะครับโดยใช้สำนวนแบบสมัยใหม่มากๆอะไรเงี้ยก็เพลินๆสนุกสนุกหวานๆจอยๆนะครับแบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะสนุกบอกเลยว่าสนุกนะครับเป็นคือทุกคนคาดหวังหนังสือเปลี่ยนแปลงชีวิตอะมันคงไม่สนุกอะแต่ว่าเรื่องนี้มันคือหนังสืออ่านเพลินๆที่แบบตำนานอะคือ สนุกนะครับผมบอกเลยเล่มต่อมานะครับกับ Once Upon a Time in Hollywood นะครับการละครั้งหนึ่งในฮอลลีวูดนะครับจาก Verse นะครับเล่มนี้ก็เป็นหนังสือนะครับจากผู้กำกับก็คือมีหนังที่ชื่อเดียวกันเล่มนี้นะครับเนาะโดยที่หนังสือเล่มนี้เนี่ยเรื่องราวมันจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับนักแสดงตกอับคนหนึ่งนะครับแล้วก็มีคู่หู stunner เป็นสตันแมนของเขาเองนะครับแล้วก็เป็นชารอนเทสนะครับเป็นดาราสาวอะครับเป็นเพื่อนบ้านของนักแสดงตกอับคนนั้นอะไรอย่างนี้นะครับทุกคนประมาณนั้นแล้วก็จะเล่าเรื่องผ่านตัวละครคนหนึ่งที่เป็นอยากเป็นศิลปินนู่นนี่นั่นเราว่าเล่มนี้เนี่ยมันเป็นหนังสือแนวนวนิยายประวัติศาสตร์ที่เป็น feel มารีอังโตเนต คือ The Queen Confession อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเวอร์ชันที่มันใหม่ขึ้นมาหน่อยคือพวกเซต Queen Confession อ่ะมันเป็นเซตแบบเอาหนังสือแบบบุคคลในตำนานมากๆมาเล่าซ้ำใช่ไหมแต่เนี้ยมันคือการที่เขาดึงไทม์ไลน์จริงอะออกมาจากประวัติศาสตร์จริงแล้วก็เขียนเนื้อเรื่องทับลงไปเพื่อ represent ความเปลี่ยนแปลงของวงการบันเทิงในฮอลลีวูดอะไรเงี้ยแล้วว่ามันก็ธีมดีอะไรดีคือมันสนุกมากผมชอบมากความเวอร์วังอลังการของมันในเล่มอะก็เรื่องความว่าไงความแบบความตีแผ่ของมันอะมันทำมาได้ดีมากๆอะไรเงี้ยนะครับแล้วตัวละครแต่ละคนเนี่ยก็มีจังหวะจะโคนของมันเองอันนี้ส่วนตัวผมเนี่ยผมอ่านจบแล้วผมไปดูหนังมานะครับจะบอกว่าในหนังกับในหนังสือเนี่ยมันคนละส่วนคนละช็อตกันมากใช้ เนื้อเรื่องเดียวกันเนื้อเรื่องเหมือนกันแหละแต่มันสื่อคนละความหมายค่อนข้างแบบเรารู้สึกสำหรับเรานะเราว่ามันฉีกมากเลยด้วยความที่ตอนจบในหนังกับตอนจบในหนังสือมันจบคนละส่วนกันแล้วมันจบคนละที่กันส่วนตัวเราชอบแบบหนังสือมากแล้วว่าจบแบบหนังสือมันคือการ wrap up การเป็นวงการบันเทิงออกมาได้ดีมากเลยบทสุดท้ายของเล่มนี้ยังตราตรึงใจเราอยู่มากๆมันดีไปซะหมดเลยบทสุดท้ายแบบอ่านแล้วมันแบบนี่สินะวงการบันเทิงอ่ะมันแบบว่ามันไม่ได้แบบโอ้โหดุเดือดตีแผ่ด้านมืดอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ feel นั้นทุกคนมัน feel แบบว่ามันคือเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดามันคือชีวิตวัยทำงานเพียงแต่อยู่ในวงการฮอลลีวูดเท่านั้นเองมันเลยแบบแม่งสนุกอ่ะมันแบบ เนี่ยแหละ หนังสือที่ต้องการจะตีแผ่เรื่องราวความจริงแบบไม่ต้อง dark side มากๆไม่ต้องแบบเอาแต่ด้านมืดโชว์มาไม่ได้เอาแต่ด้านดีโชว์มาแต่มันคือการโชว์ให้เราเห็นว่านักแสดงอ่ะมันก็เป็นอาชีพอาชีพหนึ่งเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วว่าเล่มนี้ก็ทำมาได้ดีมากๆเลยนะครับถึงแม้อาจจะมีความ dark บ้างแต่ก็เล่มต่อมานะครับกับ Wrong Place Wrong Time นะครับตื่นมาอีกทีในวันที่มีใครตายนะครับจากน้ำพุนะครับด้านหลังปกเนี่ยเขาก็จะเล่าเรื่องแบบว่าเป็นคุณแม่นะครับที่หันออกมาหน้าต่างแล้วก็เห็นว่าลูกชายของตัวเองเนี่ยที่เป็นลูกชายที่ดีด้วยนะทำการใช้มีดนะครับแทงอีกคนนึงอยู่นะครับทีนี้พอเกิดเหตุการณ์นี้เนี่ยก็คุณแม่ก็นอนหลับไปนะครับแล้วก็ตื่นขึ้นมากลายเป็นว่าเป็นวันก่อนเกิดเหตุนะครับแล้วว่าเรื่องนี้ด้วยธีมที่มันใช้เราก็แอบ expectation ในความแบบโอ้ยความดุเดือดความแบบสืบสวนสอบสวนเข้มข้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ความจริงแล้วเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นหนังสือนวนิยายแนวครอบครัวซะมากกว่านะครับมันคือมันใช้ความเป็นสืบสวนไหมมันเคยมันสืบสวนแต่มันอาจจะเลือกใช้ element หลายๆอย่างอะเพื่อสื่อไปในเชิงของการเป็นวรรณกรรมครอบครัวซะมากกว่านะครับสำหรับผมนะคือมันครอบครัวมากมันอ่านแล้วมันแบบมัน get feel ความเป็น family ของเขามากๆเลยมันดีมันดีนะทุกคนมันดีมากมันแบบว่ามันผิดจากที่คาดแต่มันไม่ผิดหวัง คือมันเล่าเรื่องครอบครัวมาได้ดีมากเราชอบความแบบความ suffer ของคุณแม่มากเลยเขาตีความเป็น suffer ของคุณแม่ออกมาได้ดีมากๆความอิเล็กเคขะของชีวิตความสัพเพเหระของชีวิตที่เขาต้องการจะโชว์มามันทำมาได้ดีมากแล้วเป็นครอบครัวที่มีมิติมีจังหวะจะโคนมากๆเลยมันแบบมันดีมากจริงเล่มนี้นะครับผมชอบผมแอบชอบนะครับเพราะว่าผมชอบอ่านหนังสือทุกแนวนะครับแต่ว่าถ้าชอบจริงๆผมก็ชอบวรรณกรรมชีวิตวรรณกรรมอย่างนี้มากกว่านะครับเรื่องนี้ก็เป็นเล่มนึงที่ทำมาได้ดีนะครับแบบดีดีเลยดีแบบไม่มโนดีแบบดีแบบ ธีมดีอะไรดีจบดีทุกอย่างดีคือชอบนะครับเล่มต่อมานะครับเล่มที่4นะฮะกับ เลิกเป็นมนุษย์คิดเยอะนะครับจากวีเลิร์นนะครับทุกคนก็ด้วยความบางด้วยเนื้อหาอะไรอย่างเงี้ยเราว่าเรื่องนี้เป็นเล่มนึงที่อ่านก่อนนอนดีคือเรื่องนี้ผมก็ใช้อ่านก่อนนอนเหมือนกันนะทุกคนผมแจ้งให้ทราบเลยนะครับคือมันจะเป็นการแบบให้ประโยคสั้นๆมาอ่านตัวอย่างแล้วกันอย่างเช่นคนฉลาดคือคนแบบไหนแล้วก็ตอบว่าคือคนที่รู้จักคำว่าพอดีไงล่ะแล้วก็คำอธิบายอีก2แผ่นอะไรอย่างเงี้ยทุกคนมันเป็นหนังสือแนวนั้นนะแล้วก็จะแบบมีประมาณ50มั้ง50ถึงปะมีประมาณ50ประโยคอะไรเงี้ยทุกคนแล้วก็จบคือเป็นหนังสือแบบไม่ได้มีแก่นสารอะไรมากถ้าหนังสือแก่นสารอะมันคือพวกหนังสือแบบ how to จ๋าๆเลยอะที่แบบว่ามีเนื้อหามีสิ่งที่มาที่ไปมีอะไรเงี้ยแต่เล่มนี้มันไม่ใช่หนังสือที่มีแก่นสารมากมันคือหนังสือที่เอาไว้อ่านเพลินๆแล้วก็มันไม่ใช่หนังสือ life change มันไม่ใช่หนังสือวาง system มันไม่ใช่ Atomic Habit ที่แบบว่าวางว่าคุณต้องทำอะไรคุณคิดแบบไหนอะไรเงี้ยแต่มันคือหนังสือที่เป็นเหมือนก้อนอิฐก้อนหนึ่งที่ช่วยปูให้เกิดเป็นบ้านหลังนึงขึ้นมามันเป็นก้อนอิฐเล็กๆที่ช่วยใส่ช่วยหยอดอะไรลงไปนิดนึงเพื่อให้เกิดเป็น mindset เป็นตัวตนของเราขึ้นมามันไม่ใช่หนังสือที่เป็นชีวิตนะครับแต่เป็นหนังสือที่ควรอ่านไหมควรอ่านเป็นหนังสือที่เอาไว้เก็บเกี่ยวเป็น mindset เป็นจุดเล็กจุดน้อยที่ เก็บเอาไว้ในซอกลึกจิตใจแล้ววันในวันหนึ่งที่เราคิดถึงมันจะผุดขึ้นมาเองเป็นหนังสือแนวนั้นนะครับทุกคนครับเล่มต่อมานะครับกับพร7ประการแห่งร้านอาหารมุมบังโซนะครับจากพิโคโลนะครับทุกคนเล่มนี้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับตัวละครคนหนึ่งนะครับที่เป็นลูกสาวของร้านอาหารที่จะได้สานต่อร้านอาหารของครอบครัวแต่ภารกิจก็คือจะต้องทำอาหารเพื่อแก้ปมการกินยากของคนเนี่ยที่เกิดจากประสบการณ์ชีวิตที่ไม่ดีเนี่ยทั้งหมด7คนนะครับก็จะเล่าเรื่อง7จานนั่นแหละว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับแล้วว่าเล่มนี้ก็เป็นเล่มนึงที่เนื้อหาแปลกแต่ทำมาได้ดีนะครับดูละมุนดูกลมกล่อมดูเข้าใจตัวละครดูประนีประนอมไม่ได้ตบตีไม่ได้โฉงฉางอะไรมากแต่แบบค่อนข้างปลอบประโลมดีอะไรดีแล้วก็จังหวะจากคนเล่มนี้มันก็มีความแบบยูโทเปียมีความโลกแบบกลมทุกอย่างดีทุกอย่างสวยบ้างเล็กน้อยแต่ว่าถามว่าสนุกไหมสนุกมากนะครับอาจจะมีเรื่องของวัฒนธรรมบ้างเล็กน้อยนะพวกอาหารอะไรบางอย่างที่เราอาจจะไม่อินบ้างแต่ว่า เราว่าคอนเซปต์หลักเรื่องครอบครัวเรื่องความรักเรื่องอะไรเงี้ยเราว่าโอเคทำมาได้ดีแล้วถามเรื่องความกลมอ่ะมันก็ไม่ได้กลมขนาดนั้นมันก็มีบทหนึ่งที่มีความธรรมชาติของผู้คนอยู่บ้างอะไรเงี้ยแล้วเราเนี่ยก็เป็นอีกเล่มหนึ่งที่อ่านได้เพลินๆนะครับเป็นอบอุ่นหัวใจอุ่นหัวใจเลยที่แบบธีมร้านอาหารนะทุกคนคือคาดหวังได้เลยนะครับเล่มต่อมานะครับกับกล่องแดงปริศนาสตาร์มรณะจาก Shadow นะครับเราเรื่องสั้นก่อนเรื่องสั้นเรื่องนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับตัวละครคนหนึ่งนะครับที่มีกล่องแดงมาส่งหน้าบ้านนะครับแล้วก็กล่องแดงนะพอเปิดมามันจะเป็นคำทำนายที่จะเกิดขึ้นจริงเสมอนะครับประมาณนั้นทีเนี้ยมาเล่าความรู้สึกของเราดีกว่าเราว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นหนังสือที่ไปเรื่อยๆมากกว่าคือมันเน้นบรรยากาศในเรื่องมันถามว่าในเรื่องมันมีไหมมันมีนะทุกคนแต่ว่ามันไม่ใช่หนังสือที่เคลียร์มันไม่ใช่หนังสือที่เคลียร์ 100% อ่านจบแล้วทะลุปรุโปร่งเข้าใจทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยตอนต้นนะตั้งคำถามอะไรกับเนื้อเรื่องอะ บางคำถามอะในตอนจบอะก็ไม่ได้คืนมานะทุกคนผมแจ้งให้ทราบเลยว่าไม่รู้เลยว่าสรุปมันต้องการจะสื่ออะไรอะไรเงี้ยคือเราไม่มีทางรู้เลยสักนิดนึงอะไรเงี้ยทุกคนคือมันไปเรื่อยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่าสนุกไหมสนุกนะอ่านเพลินดีอ่านติดมือดีอ่านแล้วอยากรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่ออะไรอย่างเงี้ยทุกคนมีจังหวะจากคนแบบซีรีส์เกาหลีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตอนจบอะทำเราอึ้งไปนึงทำแบบคุณพี่จบแบบนี้จริงเหรออะไรอย่างเงี้ยนิดนึงแต่ว่าถามว่าสนุกไหมสนุกเลยนะเป็นหนังสือที่แบบมันมีความรู้สึกตีกันเยอะแบบทั้งชอบและไม่ชอบในบางส่วนในเล่มนี้พร้อมๆกันอะไรเงี้ยถามว่าตอนเราอ่านจบอะรู้สึกไงรู้สึกว่าสนุกดีเป็นหนังสือที่อ่านจบแล้วอยู่ในโซนไหนก็คือเป็นโซนแนะนำมากกว่านะครับเพราะว่ามันก็เป็นหนังสือที่รสชาติแปลกดีแบบว่ามีความแปลกๆในตัวเองอะไรเงี้ยถามว่าสนุกไหมสนุกเป็นสิ่งที่อยากให้คนได้พบเจอมากกว่าว่า มันเป็นหนังสืออย่างนี้อยู่บนโลกเลยนะครับที่อ่านจบแล้วก็ไม่รู้เรื่องอยู่ดีอะไรเงี้ยเล่มต่อมานะครับกับสืบคดีปริศนากับผู้พิพากษา AI นะครับจาก BBO นะฮะก็เล่มนี้เป็นธีมก็คือแบบเมื่อประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเลือกจะใช้ผู้พิพากษา AI นะครับที่ไม่มีชีวิตไม่มีจิตใจมีความเที่ยงตรงสูงนะครับโดยจะเล่าเรื่องเนี่ยผ่านทนายที่ได้ชื่อว่าเป็นทนายแฮกเกอร์นะครับก็คือตัวฮีเนี่ยเป็นทนายที่แบบใช้ผู้พิพากษา AI เนาะคือใช้ผู้พิพากษา AI แล้วเนี่ยแบบมีเปอร์เซ็นต์การ ชนะคดีสูงมากแบบเกือบ 100% อะไรอย่างเงี้ยนะครับตัวเล่มเนี่ยมันก็จะเล่าเรื่องแบ่งย่อยเป็น5คดีหรือ4คดีย่อยนี่แหละทุกคนสำหรับผมนะผมว่าตอนคดีแรกๆอะสนุกมากคดีแรกคือกำลังดีมันมีความไซไฟนิดนึงมันมีความแบบศัพท์ technical เยอะมากศัพท์ technical term มันเยอะมากจริงๆทุกคน technical term ก็คือเป็นศัพท์ที่รู้กันเฉพาะกลุ่มอะเยอะมากโดยอย่างง่ายๆถ้าวงการแพทย์อย่างเงี้ยอาจจะเป็นแบบเวอร์ชันแบบพูดชื่อกล้ามเนื้อมาแบบว่ามีพูดแบบ hamstring พูดถึง sternocleidomastoid มาอย่างเงี้ยหรือพูดถึงแบบ cranial nerve ที่7อะไรอย่างเงี้ยแบบ accessory nerve อะไรอย่างเงี้ยมันคนทั่วไปอ่านฟังก็ไม่เข้าใจแต่มีคำอธิบายก็จะเข้าใจขึ้นแต่ก็ไม่เข้าใจทั้งหมดนึกออกไหม feel นั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ กับการในเล่มนี้เนี่ยมันก็เป็น technical term ของฝั่งเทคโนโลยีนะฝั่ง IT อะไรเงี้ยเราอ่านแล้วเราไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ <laughs> นะครับทำให้ช่วงแรกเนี่ยมันยังไม่เยอะมากมันยัง get feel อยู่มันยังสนุกอยู่แต่ช่วงคดีสุดท้ายเนี่ยมันรวบรวมทุกอย่างที่มันเก็บเอาไว้ในทุกคดีเนี่ยมารวมกันนะฮะทุกคนไม่เข้าใจนะฮะผมอ่านแต่ผมงงนะฮะจนอ่านจบมาจนตอนนี้เนี่ยยังไม่เข้าใจคดีสุดท้ายเลยว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับไม่รู้ว่าใครผิดไม่ผิดกันแน่แต่รู้แค่ว่ามัน technical term เยอะมากนะฮะทุกคนก็ฝากเป็นข้อคิดเตือนใจเอาไว้นะครับว่าอ่านเล่มนี้เนี่ยอาจจะต้องตั้งใจอ่านช่วงแรกๆนิดนึงคือผมอะมองอ่านบทสุดท้ายผมไม่เข้าใจผมก็เลยปล่อยเลยตามเลยอ่านให้จบไปก่อนแล้วก็ช่างมันอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นปัญหาแต่ผมตอนช่วงแรกเองที่ผมอ่านแล้วเม่อๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้แบบค่อนข้างยากในช่วงบทสุดท้ายสำหรับผมมากๆเลยนะครับแต่ว่าช่วงแรกก็คือมันสนุกกลมกล่อมดีแล้วก็เป็นรสชาติที่แปลกดีสำหรับผมนะเป็นแบบการเอาเทคโนโลยีมาผสมกับเรื่องคดีสืบสวนสอบสวนอะไรเงี้ยแล้วแบบสนุกอะคือแม่งต่อให้โลกจะไปไกลแค่ไหนอะแต่ถ้าคนเรามันอยากจะแบบมีความคับแค้นในใจอะไรเงี้ยมันก็ทำเรื่องไม่ดีอยู่ดีทุกคนคือ feel นั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยสนุกดีทุกคนเรื่องต่อมานะครับกับโรงน้ำชาสมปรารถนาทุกประการนะครับเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวกับโรงน้ำชาน้ำตานกสีฟ้านะครับเป็นสถานที่เนี่ยที่จะบันดาลให้ความปรารถนาเนี่ยเป็นจริงขึ้นมาแต่ประเด็นคือคนที่จะเข้าไปในโรงน้ำชานี้ได้เนี่ยต้องรับคำเชิญนะครับซึ่งคำเชิญเนี่ยจะได้รับเชิญต่อเมื่อคุณแบบอยู่ในโหมดสิ้นหวังมากๆอะไรอย่างนั้นนะครับทุกคนเล่มนี้เนี่ยมันจะมี trigger warning อยู่ด้านหลังนะครับ trigger warning ดังนี้เลยทุกคน ก็คือเป็นเรื่องของ เนื้อหาความรุนแรงทางเพศนะครับแล้วก็การทำร้ายร่างกายนะครับตอนแรกเราก็ว่าโอ้ trigger warning ก็เป็น trigger warning ที่แบบเจอได้ตามหนังสืออบอุ่นมันคงเป็นหนังสืออบอุ่นแหละอะไรอย่างเงี้ยแต่ลืมดูว่ามันมาจากเพจนะครับทุกคน อย่าไว้ใจเพจนะครับผมพูดอีกรอบนึงครับว่าอย่าไว้ใจสำนักพิมพ์เพจนะครับเพราะเล่มนี้เนี่ยไม่อบอุ่นนะครับไม่เลยทุกคนมันหดหู่มาก อ่านจบก็ยังรู้สึกหดหู่อยู่เลยทุกคนมันแบบ หดหู่มากจริงมันแบบว่ามันซึมอะทำผมซึมไปเลยหนังสือเรื่องเนี้ยน่ากลัวกว่าสืบสวนสอบสวนนะสืบสวนขวัญบางเล่มอีกอะมันน่ากลัวมากมันตีแผ่เรื่องราวชีวิตความเป็นผู้หญิงออกมาได้โอ้โห รู้สึกแบบอยากคิดในใจดังๆอะไรอย่างเงี้ยคือแม่งน่ากลัวมากจริงนะมันแบบมันยังติดตาตึงใจเราในเนื้อหาของมันอยู่แบบโอ้บทหนึ่งเปิดมาผมช็อก อย่างเงี้ยผมอึ้งเนี่ยอ่านไปได้แบบตรงจุดพีคในเรื่องอะ อะไรเนี่ยนี่กูอ่านอะไรเนี่ยแล้วพออ่านจบบทหนึ่งโอเคบทสอง บทสามบทสี่ ช็อกจนจบจนเฉลยเรื่องโรงน้ำตาลรถสีฟ้าก็ยังช็อกอยู่แบบ โอ้ my god นี่มันหนังสือที่โหดเหี้ยมที่สุดในชีวิตผมแล้วเลยเพราะฉะนั้นหนังสือเล่มนี้อ่านเพื่อซึมนะ อ่านจบซึมซึมซ่วมเลยซึมมากซึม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 เลยซึมมากจริงๆนะฮะทุกคนถามว่าสนุกไหมสนุกนะครับคือสำนวนดีอะไรดีตีแผ่สังคมดีแหละแต่มันซึมทุกคนมันซึมมากมันเศร้ามากโอ้เรื่องนี้เศร้าจริง พูดถึงก็น้ำตาจะไหลด้วยคนมันซึมจริงนะฮะทุกคนเรื่องต่อมานะครับน่าจะเป็นหนังสือเล่มหนาที่สุดในปีนี้ทุกคนถึงแม้จะแบบเดือนมกราแต่กล้าพูดเลยนะครับเพราะว่าเล่มนี้มันคือ พระอาทิตย์เที่ยงคืนนะครับจากอาจารย์เคียงโงะนะครับนี่คือ2เล่มใช่ไหมทุกคนแต่นี่คือนับเป็นเล่มเดียวนะครับ2เล่มนี้รวมกันเนี่ยมันจะประมาณแบบ800หน้าบวกๆนะครับเป็นเรื่องราวนะครับของคดีคดีหนึ่งที่มีเจ้าของรถจำนำเนี่ยโดนแทงนะครับในบ้านร้างในตึกร้างนะครับเนาะโดยเนื้อเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันก็จะเล่าเรื่องผ่านตัวละคร2ตัวนะครับ1เป็นลูกชายเจ้าของร้านรถจำนำนะครับที่เป็นเหยื่อนะครับกับ2คือลูกสาวนะครับของผู้ต้องสงสัยในคดีนี้นะครับทุกคน feel นั้นเล่มนี้เนี่ยผมบอกตรงว่ามันเป็นรสชาติใหม่ๆของอาจารย์เคโงะมากอาจารย์เคโงะเนี่ยคนจะอ่านหนังสืออยู่2แนวของแกเนาะก็คือ1สืบสวนไปเลยแบบกลลวงซ่อนตายอะไรเงี้ยทุกคน2คือหนังสืออวดหัวใจไปเลยพวกแบบร้านชำปาฏิหาริย์ที่วีเลิร์นเคยตีพิมพ์อะทุกคน feel นั้นนะพวกตีพิมพ์แบบ feel นั้นอะไรเงี้ยมันเป็น2 feel นี้ไปเลยใช่ไหมทุกคนแต่หนังสือเล่มเนี้ยมันจะเป็นอีก feel นึงอะมันเป็น feel แบบเรื่องยาวเน้นไปที่ความฉลาดของตัวละครมากกว่าและทั้งหมดด้วยซ้ำมันคือการชิงดีชิงเด่นของตัวละครของเราอะไรเงี้ยการเอาตัวรอดของตัวละครเราอะไรเงี้ยมันจะเป็นเรื่องของแบบความฉลาดเป็นกรดของตัวละครคือแม่งแบบตรงนี้คือสนุกมากผมชอบมากนะครับผมชอบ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 คือพอหนังสือมันใหญ่มากมันยาวมาก800หน้านี่คือยาวมากทุกคนสำหรับผมนะพอมันยาวมากมันใหญ่มากมันเป็น feel เหมือนมีพื้นที่เยอะมากๆให้อาจารย์เชงโงะได้ละเลงพื้นผิวและใส่ detail เข้าไปมันเป็นรูปภาพเปรียบเทียบเป็นรูปภาพนะมันคือรูปภาพที่มี detail ครบถ้วนสมบูรณ์และภาพใหญ่และอุดมสมบูรณ์อิ่มเอมอ่านจบแล้วอิ่ม จุกในใจสนุกในใจมากๆมันแบบเนื้อเรื่องมันดีทุกอย่างมันดีทุกองค์ประกอบมันติ๊กถูกใช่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 แบบดีผมชอบมากนะครับยิ่งอ่านยิ่งอินยิ่งอินยิ่งอ่านยิ่งอ่านยิ่งอินยิ่งอินยิ่งอ่านแล้วแบบรู้ตัวอีกทีคือจบ2เล่มใน2วันคือแม่งสนุกคือผมชอบมากชอบจริงๆนะครับบรรยากาศในเรื่องมันก็เป็นบรรยากาศอึมครึมอึมครึมปริศนาปริศนาไม่รู้ว่าตัวละคร2ตัวนี้เป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันจะเล่าเรื่องผ่านตัวละครข้างนอกทั้งหมดเลยนะครับทุกคนว่าเช่นแบบอาจจะเป็นเพื่อนของตัวละครผู้ชายเพื่อนตัวละครผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยทุกคน feel นั้นแล้วก็เอาคือเราอะถ้าเป็นคนรู้เรื่องทั้งหมดเราก็จะกรอบนะฮะรวมกันกลายเป็นเรื่องเรื่องหนึ่งได้อะไรเงี้ยเป็นเรื่องสนุกดีนะครับเป็นสนุกกว่าที่เราคิดไว้เยอะมากๆเลยเป็นดอ สนุกดีทุกคนพอดีเที่ยงคืนแบบควรมากต้อง must have มากนะครับเล่มต่อมานะครับกับรับแซนด์วิชไข่เติมพลังใจหน่อยไหมคะนะครับจากพิโคโลนะฮะเล่มนี้ก็เป็นหนังสือแนวเรื่องราวชีวิตนะครับที่ตีแผ่ผ่านแซนด์วิชอีกทีหนึ่งนะครับก็ feel ร้านอาหารอบอุ่นทุกคนคาดหวังได้แบบนั้นเลย 100% นะครับคือทุกคนคิดอย่างไรทุกคนได้แบบนั้นหลับตานึกลืมตาเห็นแบบนั้นเลยคือเป็นหนังสืออย่างนั้นเลยทุกคนแบบนั้นเลยอาจจะมีดอกไม้หนึ่งคือบทหนึ่งสำหรับผมเนี่ยมัน cringe มากมันมีความแปลกประหลาดในตัวเองสูงไปหน่อยอะไรเงี้ยเล่าได้ไหมบทหนึ่งอ่ะมันจะเริ่มมาจากการที่มีคนทิ้งแซนด์วิชไข่ของเขาในถังขยะแล้วตัวละครเราก็พยายามหาเหตุผลว่าเขาทิ้งทำไมซึ่งสำหรับผมนะสำหรับคนไทยด้วยมั้งมันแบบว่าเขาทิ้งก็คือทิ้งอาจจะอิ่มอาจจะเสียอาจจะสิ่งที่ไม่ชอบแต่ไม่ต้อง blame ตัวเองเนาะแล้วเขาพยายามหาแบบของเราไม่อร่อยหรอหรือคนเขาซื้อไปเขาอาจจะเข้าใจผิดอ๋อหรือว่าเขาไม่ชอบกินไข่หมูหรือไม่ชอบกินไข่ต้มไม่ชอบกินไข่ คือคุณพี่แบบ we don't listen we judge คือพี่จัดเลยคือพี่จัดเลยว่าตัวละครอื่นเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยแบบอ่านแล้วแบบ โอ้ตัวละครกูเป็นไรเนี่ยอะไรเงี้ยแล้วผมแบบเกือบเรียน F ไปนะเพราะเรื่องนี้เรื่องเดียวเลยแต่พอผ่านผลเรื่องนี้มาเนี่ยเข้าสู่เรื่อง2 3 4 5ของเขาเนี่ยก็สนุกดี <laughs> เป็นอบอุ่นหัวใจปกติที่ควรเจออะไรเงี้ยมีแค่เล่มหนึ่งบทหนึ่งบทเดียวเลยที่แบบว่าผมรู้สึกว่ามันประหลาดไปหน่อยอะไรเงี้ยแต่บท2 3 4 5เนี่ยผมว่ามันกำลังดีกลมๆถามว่ามีความประหลาดไหมก็มีบ้างแต่ตัวละครมันเริ่มเข้าใจมันเริ่มเข้าที่เข้าทางมากขึ้นและหลายๆอย่างด้วยผมว่าเล่มนี้ก็เป็นเล่มนึงที่พอบท2 3 4 5เนี่ยมันก็ดีขึ้น <laughs> นะครับตามลำดับเนี่ยแต่บทหนึ่งมันแปลกไปนิดนึงสำหรับผมนะโดยทั้งเล่มเนี่ยก็สนุกดีแต่ส่วนตัวเราชอบบทหนึ่งนะครับเป็นบทเรื่องของแบบเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องอะไรเงี้ยเราว่าเรื่องระหว่างพี่น้องเนี่ยเล่มนี้ทำมาได้ดีมากๆเลยบทสุดท้ายดี แต่บทหนึ่งนี่ผ่านพ้นไปให้ได้นะครับทุกคนเล่มต่อมานะครับกับเกาะตุ๊กตาตายนะครับจาก Prism นะฮะเล่มนี้นะครับเป็นนวนิยายเล่มสุดท้ายนะครับของภาคินัยนะครับเล่มนี้เป็นธีมก็คือจะมีเกาะแห่งหนึ่งนะครับที่มีเจ้าของคฤหาสน์เนี่ยจะเก็บรวบรวมตุ๊กตาที่คนทิ้งอ่ะเอาเข้ามาไว้ในเกาะนี้นะครับก็ตั้งชื่อเกาะว่าเกาะตุ๊กตาตายนะครับตัวเจ้าของคฤหาสน์เนี่ยเขามีความเชื่อว่าตัวเองสื่อสารกับตุ๊กตาพวกนี้ได้อะไรอย่างนี้เรื่องทั้งหมดเนี่ยก็จะเล่าผ่านตัวละครนายหน้าขายที่ดินนะครับโดยที่เขาได้รับว่าจ้างนะครับจากตัวหลานของเจ้าของคฤหาสน์เนี่ยเพื่อมาขายคฤหาสน์และเกาะนี้ทิ้งประมาณนั้นเลยก็จะเล่าเรื่องผ่านตัวละครนายหน้านี้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างหลังจากที่เขาไปเยือนเกาะแห่งนี้มาอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนสำหรับผมว่าเล่มนี้ก็มีความแอนนาเบลนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถามว่าสนุกไหมสนุกดีเนื้อเรื่องก็มีความกลมๆสไตล์แบบสไตล์สยองขวัญนิดนึงอะไรเงี้ยสนุกดีแล้วใจดีแล้วก็เราว่ามันตีมันดีด้วยแหละตีมันค่อนข้างดีมากๆตีมันดีเลยอะไรเงี้ยหักมุมดีหักมุมมากหักมุมมาสุดท้ายเลยแล้วอ่านแล้วก็คิดถึงภาคินัยมากมันเป็นองค์ประกอบอะไรอย่างที่ภาคินัยทุกคนคือไม่ได้พูดยังไงเนื่องจากภาคินัยมากๆเลยก็เป็นเล่มนึงที่สนุกมากๆนะครับกับเกาะตุ๊กตาตายสำหรับผมนะเป็นเล่มที่สยองขวัญที่ทำมาได้ดีแล้วก็เป็นแบบหนังสือคนไทยด้วยสำนวนดีอะไรดีแบบนี่แหละที่คิดถึงนะครับเล่มต่อมานะครับกับบ้านหนังสือจากดวงจันทร์นะครับจากลูมินะครับเล่มนี้ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับบาร์แห่งหนึ่งนะครับที่จะเป็นการเสิร์ฟเมนูที่เป็นโชคชะตาลิขิตนะครับที่พอลูกค้าดื่มเข้าไปเนี่ยก็จะคิดถึงเรื่องราวชีวิตของตัวเองขึ้นมานะครับจะเล่าเรื่องผ่านตัวละคร2ตัวนะครับคือมูนนะครับมูนเป็นบาร์เทนเดอร์นะครับกับ2คือกระต่ายบนดวงจันทร์นะครับที่ จะเป็นเหมือนเด็กเสิร์ฟเป็นเหมือนคนที่ทำงานในร้านด้วยกันอะไรอย่างนี้สำหรับเรานะเป็นหนังสือที่อ่านยากกว่าที่คิดช่วงครึ่งแรกเนี่ยยากอะครึ่งแรกมันยากมากมันแบบไม่เข้าใจนิดนึงอะไรเงี้ยแต่พอเหมือนแบบพอ get เนื้อเรื่องเพิ่มขึ้นมันก็เพลินกว่าที่คิดนะครับคือผมอ่านครึ่งเล่มเนี่ยประมาณแบบวันสองวันแต่ครึ่งเล่มหลังนะผมอ่านจบรวดเดียวคืองงปะงงนิดนึงเนาะคือมันแบบมันสนุกดีช่วงแบบช่วงอ่านมันเพลินอะไรเงี้ยแต่อ่านอาจจะต้องทำเข้าใจกับตัวธีมมันเยอะนิดนึงอะไรเงี้ยคือในเรื่องอ่ะมันเป็นธีมแฟนตาซีนะครับทุกคนต้องแจ้งให้ทราบนะมันเป็นแฟนตาซีอุ่นหัวใจมันเป็น feel เหมือน ร้านรับซื้อน้ำตาของรูมิอีกเล่มหนึ่งมัน feel นั้นเลย feel แบบมีความแฟนตาซีนิดนึงไซไฟนิดหน่อยแล้วก็เป็นหนึ่งหัวใจผสมลมร่วมโดงมาด้วยอะไรเงี้ยมันจะเป็นธีมเฉพาะของเกาหลีมากๆเลยเพราะฉะนั้นมันจะมีความเฉพาะทางของมันสูงมากเราว่าเป็นอีกเล่มหนึ่งที่อาจต้องใช้ประสบการณ์ในการอ่านเล่มอื่นมาบ้างนะครับแต่ถ้าหากว่าเริ่มต้นเล่มนี้เลยได้ไหมก็ได้แต่ผมคิดว่าอาจจะต้องค่อยๆอ่านนิดนึงนะแล้วก็ค่อยๆ get และเก็บบรรยากาศไปเพราะว่าถ้าเข้าใจเล่มนี้เนี่ยเราว่าเล่มอื่นก็จะง่ายขึ้นเพราะว่าเล่มอื่นเนี่ยมันก็จะมาเป็นธีมประมาณนี้ค่อนข้างเยอะนะครับทุกคนกับบ้านหนังสือจากดวงจันทร์นะครับทำให้ตามมาตรฐานไม่ได้หวือหวาแต่ถามว่าสนุกไหมก็สนุกดีนะครับทุกคนก็จบแล้วนะครับการ12เล่มของเดือนมกราคมนะครับเป็นเดือนที่ผ่านไปอย่างเชื่องช้าแต่ก็ได้อะไรกลับมาเยอะนะครับทั้ง12เล่มนี้ก็มีความหลากหลายสูงมากๆนะครับอ่านแล้วก็รู้สึก จอยๆดีเป็น12เล่มที่ครบหมวดหมู่นะครับอุ่นหัวใจหดหู่เศร้าซึมนะครับดีดาแบบครบถ้วนสมบูรณ์ดีแล้วก็ non fiction fiction อะไรมาครบเลยเดือนแรกเปิดมาดีมากก็ยังไงไว้เจอกันในกุมภานะครับแล้วก็คอนเทนต์เรื่องของที่ลง wrap up ประจำปีไปที่คนถามถึงนะครับก็คือทำให้อ่านหนังสือได้เยอะนะครับก็เดี๋ยวจะมานะฮะแต่ขออนุญาตเตรียมข้อมูลนิดนึงนะฮะแต่ว่าข้อมูลไม่ได้เยอะอะไรหรอกแต่เพียงแค่ขอทำใจในการอัดแป๊บนึงเพราะว่าการตัดต่อวิดีโอยาว YouTube เนี่ยค่อนข้างใช้ energy สูงนะฮะแล้วก็ตอนอัดเนี่ยก็ใช้ energy สูงเช่นกันนะครับแต่ว่ามาแน่นอนมาแน่นอนผมสัญญาแต่ขอผ่านพ้นก่อนคือช่วงนี้ผมวุ่นวายกับงานผมมากก็ถ้าผ่านพ้นช่วงนี้ไปก็อาจจะดีขึ้นนะครับก็เจอกันเดือนหน้านะครับทุกคนบ๊ายบาย